สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์น่ารักกันมากๆนะคะ ข่าวดีข่าวด่วนเรื่องดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณภายในเร็วๆนี้ สิ่งที่คุณควรจะรู้ไพ่อยากจะสื่อสารอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากจะสื่อสารอะไร ผ่านเกผ่านไพ่ถึงคุณวันนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม โปรดใช้วิจารณญาณ รับแต่พลังงานดีๆบวกๆนะคะ ข่าวดีข่าวด่วน เร็วๆจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เรื่องอะไรมาดูกัน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจ ข่าวดี เรื่องดีๆ เด่นๆ จะเกิดขึ้นกับคุณภายในเร็วๆนี้นะคะ มาดูกันนะคะเนาะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ไม่ว่าคุณมาเจอคลิปนี้เวลาไหนตอนไหน คลิปนี้เป็นของคุณ 7เหรียญข่าวดีด้านการเงินเกิดขึ้นกับคุณเงินที่คุณรอคอย เด็กถือดาบ ครอบครัวมีความสุขกินดีอยู่ดีอิ่มหนำสำราญนะคะเนาะ คุณจะได้เฉลิมฉลองได้ เฮฮาปาร์ตี้กับครอบครัว The World เดินทางไกล คุณมีพรสวรรค์ทั้ง4ด้านนะคะ มีธาตุดินน้ำลมไฟ10เหรียญ10ถ้วยออกมาคุณขาข่าวดี ครอบครัวมีความสุขคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ถ้าคุณเล็งเป้าคุณอาจจะได้ยินข่าวดี มาจากลูกน้องบริวารของคุณ7เหรียญขยายด้วย10ถ้วยบ่งบอก <coughs> คุณจะมีความสุขกับครอบครัว คุณได้เงินมาคุณอาจจะตั้งแผนตั้งเป้าไว้ว่าคุณจะเดินทาง ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางกลับบ้านเกิดของคุณก็ได้ ช่วงนี้คุณจะมีความสุข ความรักราบรื่น มีการเฉลิมฉลองการสังสรรค์กับครอบครัวของคุณ หรือคุณเองคุณจะอาจจะได้แต่งงาน กับตนเอง เพราะคุณอาจจะได้มรดก น้ำพักน้ำแรงของคุณไม่ว่าคุณทำงานอะไร คุณอาจจะทำงานได้หลายสิ่งหลายๆอย่าง มีอายุน้อยกว่าคุณลูกน้องบริวาร กำลังเดินทางมาหาคุณ The World คุณมีพรสวรรค์ทั้งสี่ด้าน มีธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ The World คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ทั้งสี่ด้านนะคะเนาะ เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม คุณสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยลำพังของตนเอง แล้วคุณจะมีลูกน้องบริวารคอยสนับสนุน การเดินทางเกิดขึ้นกับคุณนะคะ <coughs> คุณจะมีเรื่อง ฝ่าฟันอุปสรรค ไพ่สามใบนี้ก็บ่งบอก เห็นไหมคะคุณขา10เหรียญ10ถ้วย คุณจะมีข่าวดีด้านการเงินเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้เดินทาง ข่าวดีคุณจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะคุณขาคุณพบความสำเร็จ คุณจะได้ลงเอยกับใครสักคนถึงขั้นมั่นหมายแต่งงาน ครอบครัวมีความสุข เขาจะเข้ามาเติมเต็มให้คุณรักคุณ เขารักเรา เรารักเขา เติมเต็มให้กัน คนละครึ่งทางประมาณนะคะขอไปนะคะ ข้างนอก <laughs> ไม่ว่าคุณอยู่ซีกไหนของโลกใบนี้ความสำเร็จ ความรุ่งโรจน์ สำเร็จในด้านครอบครัวในด้านการงานลูกน้องบริวารจะจงรักภักดีมีความซื่อสัตย์ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนของโลกใบนี้ ไม่ว่าใครสักคนอยู่ต่างประเทศ คุณจะมีออร่าชื่อเสียงของคุณจะโด่งดัง คุณจะมีคนรู้จัก ยิ่งยิ่งขึ้นไป คุณจะได้เงินทองเข้ามาจุนเจือครอบครัวเพราะคุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อ คุณเป็นคนที่ฝ่าฟันอุปสรรคไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค คุณอาจจะเป็นคนที่แบบทำงานได้หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง เนี่ยค่ะไพ่พลังงานของคุณ10ถ้วย10เหรียญและ The World ออกมาเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ เก๋ดีใจด้วยนะคะ น้อมรับพลังงาน เปิดครั้งเดียวไม่ต้องเชื่อเก๋นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง The World ไพ่พลังงานของวันนี้เป็นของคุณเก๋ก็รับด้วยคน10เหรียญ10ถ้วย ความร่ำรวยมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ คุณจะได้เดินทางต่างประเทศหรือเดินทางท่องเที่ยว ถ้าด้านความรักจะมีใครสักคนเดินทางมาพูดคุยในตกลงเรื่องการแต่งงานกันก็ได้ เพราะ The World มีการ เดินทางพูดคุยถึงขั้นแบบมั่นหมายแต่งงานอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยา เพราะว่า10เหรียญ10ถ้วย The World ขึ้นมา แล้วคุณก็ผ่านบททดสอบได้ชัยชนะมาถึงคุณแล้วเมื่อก่อนอาจจะแบบ <coughs> ปรับอารมณ์ปรับด้านอารมณ์ของตนเอง แล้วก็ ทำงานผลงานของคุณขอขยายอีก3ใบนะคะเนาะ เห็นได้หนึ่งดาบก็ขยายอีก3ใบ เนี่ยการเงินของคุณ คุณจะมีใครสักคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ ขอไป <laughs> ว้าว มีใครสักคนเล็งเห็น Emperor ถ้าคนไหนโดดเด่น อยู่ โดดเด่นช่วงนี้คุณจะมีออร่าดึงดูดชาวต่างชาติมาได้นะคะ The Emperor หรือตัวคุณเองจะได้มีอำนาจวาสนามีบารมีกับ คนรอบข้างผู้คนจะนับหน้าถือตาคุณ การเงินของคุณจะมีใครสักคนเป็น The Emperor เข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนจุนเจือคุณให้ทันเวลา อาจเขาคนนี้อาจจะแบบให้ความยุติธรรม ถ้าคุณโดนเอารัดเอาเปรียบในเรื่องการเงินโดนแบบ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเอาอดีตเราไปแก้ไขอะไรไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึง The Emperor คนนี้จะเข้ามาให้ความยุติธรรม ถูกต้องเป็นธรรมเขารัก คุณคุณรักเขา เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ไว้ใจได้ เป็นคนที่รักความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรม เขามีอำนาจวาสนา มีบารมีในตัวตนของเขา เขาคนนี้รักความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรม เขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณ ประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วก็ ถ้าคุณคบหาดูใจกันอยู่ ขอให้คุณรู้ไว้ว่าเขาแอบส่องคุณอยู่หนักมาก เขารับรู้ในเรื่อง ความเคลื่อนไหวในตัวตนของคุณประมาณนั้นนะคะ จะมีข่าวดีนะคะ การแต่งงานเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนคุณจะได้รับความยุติธรรมไม่ว่า คุณเจอคดีความอะไรในเรื่องการเงิน ไม่ว่าเรื่องการงาน ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ได้ที่ผ่านมาณเดี๋ยวนี้นะวันนี้เดือนนี้เป็นเดือนของคุณ ถ้าคุณรอคอยเงิน เดินเรื่องเอกสารสัญญา ไม่เคยได้รับข่าวในเรื่อง ไม่เคยได้แบบได้รับข่าวในเรื่องการเงิน คุณประคับประคองชีวิตของคุณอยู่แบบมีความสุขประมาณนั้นแหละค่ะเนี่ยค่ะ คุณอดทนรอคอย นิ่งอดทนรอคอยในการเงินของคุณเมื่อไหร่จะมา มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ในเมื่อคุณแบบเติมเต็มให้ตนเอง มีหน้าที่อะไรทำงาน คุณก็ทำงานด้วยความซื่อสัตย์จงรักภักดีกับคุณ คุณอาจจะเป็น The Emperor อยู่แล้วนะคะ มีกิจการการงานเป็นของตนเอง คุณเป็นคนใจกว้าง ความใจกว้างใจดีใจบุญของคุณ แล้วความซื่อตรง ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน ซื่อสัตย์สุจริต ภาคเพียรเรียนรู้สู้งาน เป็นคนที่สู้งานไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค สิ่งเหล่านั้นจะย้อนกลับมาหาคุณ คุณจะได้รับความยุติธรรม ทั้งทางโลก ประมาณนั้นละค่ะ และตำแหน่งนั้นก็ตำแหน่ง คือตำแหน่งคุณอาจจะได้แบบทำงานราชการหรือ สายการงานแบบราชการแบบระดับ CEO หรือ คุณอาจจะได้เป็น นักการเมือง เพราะคุณเป็นคนที่ใจกว้างรักความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรมคุณคู่ควร สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน เดือนมิถุนาคมนี้นะคะ การงานโดดเด่นมาก ถ้าคุณรอคอยการเงินพบความสำเร็จ ไพ่78ใบ เปิดใบแรกก็แบบมีแต่เงินสะพังท่านะคุณจะได้เงินเข้ามาหลากหลายงานหลากหลายทางประมาณนั้นละค่ะ เงินมาจากเบื้องบนจักรวาล มือใหญ่ ๆ ยื่นมือเข้ามาหาคุณ ถึงเวลาฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ วันนี้ดวงเป็นของคุณ วันนี้ไพ่เปิดออกมา คุณเท่านั้นที่จะได้รับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีอะไรบังเอิญที่คุณเจอคลิปนี้ เก๋ก็จะรับด้วยคน เราจะมีความสุขไปด้วยกัน คุณจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ในการเงินของคุณ ข่าวดีโชคดีด้านการเงินเกิดขึ้น10เหรียญ10ถ้วย The Emperor คุณจะได้เดินทางแล้วใคร กดแรงดึงดูด ถ้าเขาคนนั้นเป็นคู่ของคุณ คุณจะดึงดูดเขาคนนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณ เติมเต็มให้คุณ ต่างคนต่างเติมเต็ม แบบรักแบบเข้าใจกัน เขารักเราเรารักเขาประมาณนั้นแหละค่ะ เพราะความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรม คุณ รู้ ว่าคุณไม่ได้ทำผิด คุณเชื่อมั่นในความดีของคุณ แล้วก็คุณจะมุ่งหน้ามุ่งตาทำความดี ต่อไป ถึงบั้นปลายชีวิต ความดีงามของคุณจะคุ้มครองปกปักรักษาคุณให้แคล้วคลาดปลอดภัย พลังงานของคุณวันนี้เลิศเลอ perfect คุณพยายามปรับ ฟื้นฟูสภาพจิตใจของตนเอง ปรับด้านอารมณ์ของคุณไม่โอนไหว ไม่เอ็นไหวไปซ้ายไปขวา คุณจะอยู่ในจุดศูนย์กลาง ไม่เอ็นไปซ้ายไม่เอ็นไปขวา คุณเข้าใจในบททดสอบเหล่านี้คุณประคับประคอง จะมีมั่งแล้วค่ะคนขัดแข้งขัดขา ไม่อยากให้คุณแบบ ถึงคุณอยู่ซีกไหนของโลกใบนี้ขอให้คุณเชื่อมั่นในความดีสยามเมืองยิ้ม เราจงยิ้มให้กันแค่รอยยิ้มของคุณ คุณก็แบบ ดึงดูดพลังงานดีๆ มาแล้วนะคะ ตื่นเช้ามา ยิ้มให้ตัวเองบอกรักตนเอง นั่นแหละค่ะ คุณจะมีกฎแรงดึงดูดพลังงานบวกๆเข้ามา ไม่ว่าคุณ อยู่ซีกไหนของโลกไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่ที่ไหน มีแต่ สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ คุณจะเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วคุณก็ จะได้แต่สิ่งดีๆ หมดวิบากกรรมจริงๆนะคะ บางคน คือ คุณอดทนรอคอยมานานๆนะคะเนาะ เมื่อไหร่จะได้มาสักทีเงินก้อน คุณอดทนเดินเรื่องหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง วิบากกรรม ถ้าสมมติว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะ เขาจะคอยขัดแข้งขัดขาของคุณ เราไม่มีใครผิดใครถูก เราไม่สามารถไปโทษใครได้ คือคนทุกคนต้องมีวิบากกรรมเป็นของตนเอง ประมาณนั้นแหละค่ะไม่ว่าคุณอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ซีกไหนของโลกใบนี้ ไม่มีใครผิดใครถูก พยายามตั้งสติอยู่ในจุดศูนย์กลางแล้วก็เดินสายทำบุญธรรมะ เพื่อที่แบบ มีภูมิคุ้มกันกับคุณนะคะ ความยุติธรรม คุณหลับตา คุณถือตาชั่ง คุณแบบรอคอยอดทนรอคอย The Emperor คุณตำแหน่งนั้นคือคุณคู่ควร ถ้าคนไหนที่ยังไม่ได้เป็นแบบ นักการเมือง คุณคู่ควรที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโต คุณจะให้ความยุติธรรม รักความยุติธรรม ราษฎร เพื่อนร่วมงาน บนโลกใบนี้ คุณจะประคับประคองทั้งทางโลกทางธรรม แล้วคุณจะเป็นผู้นำที่ใจกว้างใจดีใจบุญมีเมตตา ให้ความรักเท่าเทียมกันกับทุกๆคน ถึงเวลาคุณจริงๆ คุณถึงเวลาคุณจะแจ้งเกิด ถึงเวลาคุณ เพราะคุณสะสมบุญสะสมบารมีความซื่อสัตย์จงรักภักดีของคุณ คุณจะ ดังไปทั่วโลก ใบนี้ประมาณนั้นนะคะเนี่ย The World ถ้าด้านความรักอย่างที่ว่าคุณจะได้เจอคู่แท้ของคุณ จะเดินทางมาพูดคุยเรื่อง ถ้าด้านการงานของคุณคุณคู่ควรที่จะได้เป็น The Emperor เพราะคุณใจกว้าง กับลูกน้องบริวารคุณจะมีช่องทางหาเงินเข้ามา แบบหลากหลายทาง ให้กับลูกน้องบริวาร แล้วให้ความสุขเติมเต็มให้ความสุข กับลูกน้องบริวาร เป็นผู้นำ แล้วคุณจะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไปความดีงามของคุณ ลูกน้องบริวารก็กินอิ่มนอนหลับ เขาจะได้รับความยุติธรรมเท่าเทียมกันทุกๆคน ประมาณนั้นแหละค่ะไม่มีอะไรบังเอิญถ้าคุณได้เป็นนักการเมืองหรือได้เป็นนายพลนายพันหรือเป็นทหารตำรวจคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริต ความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรมซื่อสัตย์สุจริต นั่นแหละค่ะ จะมีความมั่นคง ลุยต่อไป คนที่แบบลำบาก มีเยอะแยะมากมาย คุณได้ตื่นรู้แล้ว คุณจะให้ความสุขกับคนเหล่านั้น ชื่อเสียงของคุณจะดังโด่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไป ประมาณนั้นแหละค่ะ เก๋ดีใจด้วยแล้วก็ขอให้โชคดีในคลิปนี้นะคะ เพราะคุณคู่ควรที่จะได้เป็นผู้นำคู่ควร กับ อำนาจวาสนาบารมี เพราะคุณเป็นคนใจดี ความรักความยุติธรรมถูกต้องเป็น